สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์นันเป็นพิธีกรและได้เรียนเชิญอาจารย์จิรา ซึ่งท่านจะมาโปรโมทวิชาใหม่ล่าสุดนะคะ วิชาทองนพเก้าสรรพศาสตร์โบราณ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลาสนี้
ค่ะ
วิชา ทองนพเก้าสรรพศาสตร์โบราณเริ่มสอนเมื่อไหร่วันไหนเวลาไหนคะ
รอบนี้นะคะจะสอนในเดือนพฤศจิกายน เราจะเริ่มในวันที่ 4 แล้วก็ไปสิ้นสุด
ค่ะ
23 ธันวาทั้งหมด 8 ครั้ง
หลักสูตร2 เดือน
2 เดือนค่ะเวลาเรียนก็
ค่ะ ช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
2 ชั่วโมงเต็มๆตอนหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทรอาจารย์ค่ะ
061-914-4155 ค่ะ
อีกครั้งค่ะ
061-914-4155 นะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะสอบถามมาทางที่สาขาบางขุนนนท์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร 02-044-9122 คุยกันสักนิดหนึ่งอาจารย์
ค่ะอาจารย์
ทองนพเก้าสรรพศาสตร์โบราณคือที่ไปที่มายังไงคะ
ใช่ค่ะ ที่ไปที่มาของทองนพเก้าเนี่ยต้องพูดก่อนนะคะว่าทองก็เป็นการลงนะ
ค่ะ
เป็นการเสริมเสน่ห์เสริมมงคลให้กับตัวเอง
ค่ะ
ด้วยที่ว่าศาสตร์โบราณนานมาเนี่ยอาจารย์ด้วยความทองเขามีคุณค่าของเขาตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลายๆวิชาที่เป็นอย่างเช่นลงพระลักษณ์หรือลง
อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่มานี่จะเป็นของสายทางหลวงปู่ทองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นสายขาวค่ะ
ไข่ขาวค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้เรียนแค่ทองนะอาจารย์ เราจะต้องมีการมิกคำว่าโหราศาสตร์เข้าไปด้วยนะคะอาจารย์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย
เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งพระคาถาค่ะ มีทอง
มีค่ะ ค่ะ
ส่วนไหนลงยังไงคาถาอย่างใดอย่างหนึ่งต่างกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่ละจุดเนี่ยจะมีกำกับด้วยพระคาถาแต่ละจุดซึ่งจะแตกต่างกัน แล้วในแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีพุทธคุณแต่ละด้านที่แตกต่างกันแต่ด้วยคำว่าทองนพเก้าก็จะครอบคลุมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าในการลงบางครั้งคนจะลงหน้าผาก3แผ่นแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ แต่สมัยนี้ก็จะมองว่าโอ้โหบางทีหน้าผากอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ใช่อาจารย์
ควรจะมีที่แก้มหน่อยนึงใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ที่
จะมีปากก็มีลิ้นเพื่อเจรจาสื่อสาร
ปากด้วยนะคะ ค่ะใช่ เพื่อเกี่ยวกับการเจรจา
ค่ะ
ซึ่งทุกจุดเนี่ยมีความหมายและให้คุณค่าที่แตกต่างกันไป
มีค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นศาสตร์โบราณนานเรียกการระดานนานนานมากๆแล้วนะคะ
การละครั้งหนึ่ง
การละครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สืบสายมาจากพระเกจิโบราณนานแล้วนะคะที่ได้สืบทอดกันมานะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกอาจารย์ที่สอนตรงนี้สอนไปแล้ว
โอ้ปีเข้ามาปีตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมาแล้วมั้งคะ
ใช่ใช่นะคะ ก็ยังมี
ค่ะ
แฟนคลับเรียกร้องนะคะที่ว่าคนที่ยังไม่ได้เรียนก็ได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์จีราว่าสอนละเอียดแค่ไหนนะคะบอกกล่าวต่อๆกันมาแล้วก็บอกให้เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีกนะคะเป็นที่มาของคอร์สนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เปิดต่อ ค่ะ
วิชาทองนพเก้าสรรพศาสตร์โบราณซึ่งบางทีเราอาจจะอธิบายในรายละเอียดมากๆไม่ได้ทุกอย่างก็ต้องมาในห้อง
ใช่ค่ะ <laughs> บางอย่างที่อธิบายตรงนี้ไม่ได้มันละเอียดพอสมควรค่ะ
นะคะ บางอย่าง ละเอียดพอสมควรนะคะค่ะซึ่งตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับชื่อเสียงของอาจารย์จิราที่ได้ถ่ายทอดในวิชาทองนพเก้าสรรพศาสตร์โบราณนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากท่านที่ได้ฟังได้ดูนะคะฝากบอกต่อๆกันว่าล่าสุดมาอีกแล้วนะคะในคลาสนี้นะคะ
เดือนพฤศจิกาค่ะอาจารย์
เดือนพฤศจิกาซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะทุกวันจันทร์นะคะเอ๊ะอาจารย์เห็นว่าจะมีออนไลน์ด้วยออนไลน์นี่เป็นยังไงคะอาจารย์
วันจันทร์ค่ะอาจารย์ อ๋อออนไลน์เนี่ยก็คือมีเปิดมาได้สักพักเพราะรองรับบุคคลที่ทำงาน
ค่ะ
หลายท่านทำงานกว่าจะถึงบ้านทุ่มครึ่งนะคะก็เลยเปิดออนไลน์เพื่อมารองรับบุคคลที่ทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าสนใจตรงออนไลน์นี้จะยังไม่ได้ระบุเวลาทีเดียวนะคะ
ยังไม่ระบุเวลาจ้ะ
ค่ะ
จะดูว่ามีคนออนไลน์กี่คนแล้วก็ความพร้อมของแต่ละคนจะให้อาจารย์เริ่ม3
ใช่
ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม2 ยามก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะอาจารย์เอาสักทุ่มครึ่งสองทุ่มดีกว่าค่ะสอน2 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
2 ชั่วโมงกันนะคะว่ากลับจากทำงานแล้วสะดวกกันกี่โมงนะคะเข้าห้องกันนะคะประมาณนี้นะคะค่ะก็ติดต่อได้เลยนะคะตามที่เราได้ให้เบอร์โทรอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงเหมือนกัน ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สนใจนะคะ061-914-4155ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ในเดือนแรกเนี่ยอาจารย์เราสอนหลักสูตร2 เดือนเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยเราว่าด้วยเรื่องอะไรก่อนคะ
ในเดือนแรกนะคะเอาเป็นว่าถ้าคนไม่มีพื้นฐานมาเลยเนาะเราต้องยึดตรงนี้ก่อนก็จะสอนเกี่ยวกับส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องใช้ในบทพระคาถาคืออักขระเลขยันต์นะคะและส่วนหนึ่งก็คือเป็นพระคาถาที่จะต้องท่องจำเมื่อตอนเราลงทองนะคะ
หยาบหยาบ อ่าฮะ อ่า อ่าค่ะ
สอนการเขียนยันต์ก่อน
การเขียนยันหานะคะ
สอนว่าตรงนี้จุดนี้เป็นอย่างไรเพื่ออะไรและมีโหราศาสตร์นิดนึงนะคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้ขออุบไว้นิดนึง
อ่า อ่า มีต้อง มีวันเดือนปีหน่อยหนึ่งด้วยใช่ไหมมีนะคะต้องมีโหราศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องในวิชานะคะว่าไม่ใช่ว่าต้องสักแต่จะลงไม่ได้นะคะต้องมีการแล้วก็
มีค่ะต้องมีโหราศาสตร์เข้ามา ค่ะ ไม่ ได้ค่ะก็จะมีสอนยามเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ มียามแล้วก็วันคือยามคือวันนี้ควรจะต้องเริ่มวันไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยันแต่ละตัวเนี่ยอาจารย์แต่ละส่วนเขาใช้ยันคนละตัวกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ยันคนละตัวค่ะแต่โดยหลักๆเลยอันนี้ก็จะเป็นยันที่ทางด้านครูบาอาจารย์ให้มาทางเป็นยันสายของท่านกงจ่า
อืม
นะคะกงจ่า
ค่ะ
แล้วก็จะใช้ยันตัวนี้แล้วก็จะมียันอื่นๆซึ่งจะไปเรียนรู้อยู่ในห้องค่ะ
อยู่ในห้องนะคะ <laughs> อันนี้จะโปรโมทยากมากเลยเพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นอะไรที่เป็นเคล็ดวิ่ชานะคะที่จะต้องมารู้
ค่ะ ใช บางที มีแอบแถมด้วยอะค่ะ
มาใช่มารู้ในห้องกันนะคะว่า
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะรายละเอียดก็เอาว่าชื่อเสียงของอาจารย์จิราเนี่ยเป็นที่ยอมรับว่าท่านสอนละเอียดมากนะคะเป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังสนใจติดต่อได้เลยนะคะตอนนี้ท่านสอนอยู่ที่สาขาบางขุนนนท์ซึ่งตอนนี้เดินทางสะดวกมากเลยนะอาจารย์
โอ้สะดวกค่ะมีรถไฟด้วยเนาะค่ะ
รถไฟก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
อ๋อรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
รถไฟฟ้าใต้ดินค่ะลงที่สถานีบางขุนนนท์เลยแล้วก็ออกประตู2ใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะใช่ไหมไม่เคยมา <laughs> แต่ขับรถเนี่ยมีที่จอดรถสะดวกนะคะมีที่จอดรถสะดวก
ถ้ามีรถเองก็เข้าไปจอดในวัดเลยนะคะจอดฟรีนะคะ
ถ้ากลัวรถติดก็รถไฟฟ้า
ค่ะ ซึ่งพอเดือนแรกเราสอนเรื่องเกี่ยวกับยันต่างๆสอนพระคาถาเสร็จเดือนที่2ที่เราของจริงเลยใช่ไหมอาจารย์
เดือนที่2เนี่ยเราจะเป็นการลงทองเบื้องต้นเมื่อเบื้องต้นได้เสร็จเราจะสอนขึ้นไปถึงขั้นนวหรคุณการปิดทอง9จุดค่ะ
ค่ะนะคะเรียกว่าเป็นการ
ย้ำลงไปอีก
ในห้องกันเลยนะลงซึ่งสอนซึ่งกันและกันจับเรียกว่าจับมือปิดกันเลยนะคะประมาณนี้นะคะทำอย่างไรนะคะประมาณนี้ค่ะเพราะงั้นสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะตามที่ได้แจ้งไว้นะคะส่วนในด้านของคนที่สนใจออนไลน์อย่างที่บอกนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ออนไลน์ก็ลองโทรมาก่อน
ลองโทรมาก่ อนว่าพร้อมยังไงเซตเวลา
แล้วมาเซตเวลากับวันกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะได้นะคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลานี้ก็มีคนสมัครมาหลายคนแล้วล่ะค่ะนะคะเรามาโปรโมทให้อีกครั้งหนึ่งว่าท่านใดที่ได้รับการติดต่อทางสื่อสารทาง
ค่ะ
YouTube ก็ดีหรือทางเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ของเราก็ดีก็ติดตามนะคะโทรติดตามโทรติดต่อได้เลยนะคะสมัครกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำรองที่นั่งเพราะว่าอาจารย์แกก็มีจำนวนไม่แกไม่ค่อยชอบคนเยอะด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะรับไม่เยอะ
สอนให้ละเอียดก็จะรับมีเยอะมากนะคะแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะว่าเป็นอีกวิชาหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ก็ราคาคอร์สก็คือ
คือสอนเนี่ยเดือนละ 1,500 บาท1,500ถือว่าถูกมากเลยนะคะหลักสูตร2เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทั้งตัวเองด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช้ได้ค่ะปิดกับตัวเองด้วยก็ได้ก็จะมีการแนะนำบอกเทคนิคแล้วก็จะบอกว่าเราควรปิดมากน้อยแค่ไหนยังไง
ค่ะค่ะ
ให้อีกครั้งหนึ่งในคลาสค่ะ
ให้อีกครั้งในคลาสนะคะจะไปใช้กับตัวเองให้เกิดพุทธคุณในด้านของเมตตามหานิยมนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง เป็นการเรียนเราเรียกว่าเป็นสายมูสายขาวนะคะเป็นสายขาวไม่ใช่สายดำนะคะเป็นอะไรที่เป็น
ค่ะ เป็นพุทธคุณค่ะ
พุทธคุณที่มาจากเกจิโบราณเก่าแก่นะคะพระเขาเรียกว่าพระนะไม่ใช่เกจินะเป็นพระนะ
ค่ะ ค่ะเป็น หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อรุ่นเก่าๆหลวงปู่ทอง
เป็นปู่หลวงตา นะคะเก่าๆที่ได้ทิ้งวิชานะคะ
ก็สืบกันมาค่ะ
ให้เรามานะถึงวันนี้นะคะค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะไม่ควรพลาดวิชาดีๆนี้วิชาหนึ่งนะคะค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรที่อยากจะแบบบอกแฟนคลับหรือลูกค้าที่ว่า ควรจะต้องเรียนหรือน่าเรียนหรืออะไรยังไงดีคะ
จริงๆแล้วช่วงนี้เราหลายคนก็ค่อนข้างที่จะถ้าเห็นทั่วไปช่วงนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับทองก็เข้ามาพอสมควรใครที่ว่าไม่มีพื้นฐานแต่อยากมีความรู้เรียนเชิญนะคะเพราะว่าสอนตั้งแต่คนไม่เป็นเลยนะคะทุกคนเนี่ยที่มาเรียนที่ผ่านมาก็มีไม่เป็นเลยนะจนกระทั่งเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ จนกระทั่งเป็นค่ะ
แล้วก็คนที่บางทีมีลูกหลานเยอะๆก็เคยเจอนะคะท่านมาเรียนถามว่าท่านจะไปเปิดสอนหรือเปล่า ท่านแค่ว่าจะเอาไปปิดให้ลูกหลานของท่าน
ลูกหลานเยอะใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หรือมาเรียนเก็บไว้เพื่อเป็นสรรพวิชาสรรพศาสตร์โบราณที่มันจะได้ไม่จางหายไปนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ทุกท่านค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือต้องเป็นอะไรคำว่าต้องมาเรียนถึงจะคุยกับเขารู้เรื่องใช่ไหมอาจารย์
ใช่อาจารย์ต้องมีนิดนึง
ถ้าไม่มาเรียนก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะค่ะนอกจากนี้แล้วทางสมาคมเราก็ยังมีหลากหลายวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่าเลข7ตัว
ค่ะ
ทุกฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่24ไพ่ออราเคิลลายมือลายเซ็นนะคะ
ค่ะ โหราศาสตร์
ฮวงจุ้ยนะคะมีทุกวิชาที่ท่านสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเพราะแต่ละอาจารย์ก็จะสอนวันต่างกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สอบถามได้ที่ 02-044-9122 หรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะทราบว่าปีนี้ดวงชะตาเป็นอย่างไร ก็สามารถที่จะมานะคะตรวจดวงชะตาได้ที่หน้าสมาคมเรานะคะเราตั้งนักพยากรณ์มืออาชีพไว้ที่หน้าสมาคมเรานะคะในราคาพิเศษย่อมเยาเพียงแค่ดวงละ300 บาทนะคะถูกมากนะคะค่ะ
ถูกมาก เป็นอาจารย์ด้วยเนาะ
แต่ละวันก็มีค่ะ14 อาจารย์นะคะ
ค่ะ
วันละ2อาจารย์นะคะ
ค่ะ
ท่านใดบอกว่าไม่มาถึงหน้าสมาคมไม่ได้ก็ ดูออนไลน์ได้นะคะโทรได้แล้วก็โอนบัญชีแล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์กับอาจารย์ที่ท่านสนใจอยากจะดูได้นะคะก็ติดต่อได้เลยที่
ออนไลน์
02-040449122 นะคะค่ะวันนี้เราก็คงจะต้องฝากวิชาดีๆวิชาอาจารย์
ค่ะ วิชาทองนพเก้าโบราณนะคะคอร์สเรียนเราก็2เดือนโดยที่จะเริ่มจาก4พฤศจิกาจนถึงวันที่23ธันวานะคะราคาคอร์สเนี่ยก็คือ1,500บาทต่อเดือนนะคะ
เวลา
เวลาเรียน11นาฬิกาจนถึง13นาฬิกาค่ะ 2ชั่วโมงเต็มค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราสองคนก็คงจะหมดเวลาแล้วต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ